ที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีมีพิธีเปิดกิจกรรม Kick off ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา ณ ลานเสาธงหน้าที่ว่าการอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธานพิธีปล่อยแถวนายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนายอำเภอโคกสำโรงนางสาวนงลักษณ์อยู่พุ่มปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอโคกสำโรงผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอโคกสำโรงนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน สี่ร้อยห้าสิบ คนด้วยปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างองค์กรรวมที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงเศรษฐกิจและสังคมอย่างมีนัยสำคัญจึงทำให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้ด้วยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งและเป็นที่ทราบกันว่าปัญหายาเสพติดยังคงมีการแพร่ระบาดสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนสังคมอยู่เป็นจำนวนมากรัฐบาลให้ความสำคัญและมอบให้เป็นนโยบายที่หน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนโดยยึดหลักการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยส่วนผู้ผลิตและผู้ค้าคือผู้ที่ต้องได้รับโทษตามกระบวนการยุติธรรมโดยใช้มาตรการปราบปรามทางกฎหมายอย่างจริงจังรวมถึงการยึดทรัพย์เพื่อตัดวงจรการค้ายาเสพติด ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอโคกสำโรง ศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอโคกสำโรงจึงได้กำหนดเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดโดยกำหนดปฏิบัติ Quick Win ในห้วงสามเดือนประกอบด้วย ขั้นที่หนึ่งขั้นเตรียมการปฏิบัติการสลายโครงสร้างปัญหาปราบปรามผู้ค้าค้นหาผู้เสพเข้าบำบัด ขั้นที่สองขั้นปฏิบัติการต่อเนื่องปัญหาผู้ค้าผู้เสพลดลงเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งขยายพื้นที่ความสำเร็จ ขั้นที่สามขั้นพัฒนาสู่ความยั่งยืนปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนลดลงจนหมดไปประชาชนมีความปลอดภัยปัญหาเก่าหมดไปมีระบบเฝ้าระวังปัญหาต่อเนื่อง ขั้นที่สี่ประชาชนในหมู่บ้านชุมชนมีความปลอดภัยปัญหาใหม่ไม่เกิดหมู่บ้านชุมชนมีศักยภาพของตนเอง สำหรับกิจกรรม Kick off เปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดของอำเภอโคกสำโรงในครั้งนี้เป็นการบูรณาการส่วนราชการต่างๆประกอบด้วยสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงสถานีตำรวจภูธรพเนียดกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หมู่บ้านมูลนิธิโคกสำโรงสงเคราะห์ชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอโคกสำโรงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรัฐบาล ด้วยปัจจุบันปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดมีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญและมอบให้เป็นนโยบายที่หน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานของรัฐต้องร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วนมอบหมายให้มีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนและนำไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ การเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดของอำเภอโคกสำโรงเป็นมาตรการดำเนินงานหนึ่งที่สำคัญยิ่งของนโยบายรัฐบาลเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนำมาตรการมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์หรือสภาพปัญหาของแต่ละพื้นที่การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้จะก่อให้เกิดความตระหนักของประชาชนชาวลพบุรีต่อปัญหายาเสพติดก่อให้เกิดความร่วมมือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้มีการนำมาตรการทางกฎหมายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและมีคุณค่าก่อให้เกิดประโยชน์ของสังคมจังหวัดลพบุรีอย่างจริงจังและยั่งยืน ในขณะเดียวกันฝ่ายป้องกันของอำเภอโคกสำโรงได้จับกุมผู้กระทำความผิดได้อย่างต่อเนื่อง สนองแท่นสูงเนินผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีและอนุกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี ภาพข่าว